สวัสดีจากกลิ่นไทยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ไปเก็บดอกไม้มาค่ะ ตอนเก็บนะคะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกท่านดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมา ให้เพื่อนๆได้ดูดอกไม้หอม ตอนนี้ก็คือน่าจะนั่งมึนอยู่นะคะ เพราะว่า กินดอกไม้ตีกันมาก <laughs> เป็นดอกไม้สดทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะอันแรกนะคะ อันนี้เป็นของบ้านหนิงเองนะคะ อันนี้คือน้องลีลาวดีนะคะลีลาวดีเนี่ยเป็น ไม้หอมที่เวลาแบบคือหอมไกล ดอกเขาเนี่ยแค่นี้เองเป็นช่อๆนะนี่มาแบบเด็ดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นช่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คือน้องเนี่ยจะมีผึ้งแบบผึ้งตัวเล็กๆอ่ะตอมอยู่ตลอดเวลา นะคะ อันเนี้ยก็เอามาหมักเป็นน้ำหอม ราชาวดีนะไม่ใช่ลีลาวดีนะราชาวดีได้นะคะ รวมถึงทำเป็นน้ำปรุงราชาวดีได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า หนิงยังหาวิธีการทำน้ำปรุงแบบ โดยใช้น้ำมันที่ไม่ใช่น้ำมันสังเคราะห์ยังไม่ได้ ถ้าใครมีวิธีนะคะ ช่วยบอกหนิงหน่อย นะคะ ช่วยบอกหนิงหน่อยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่ไปเรียนมาแล้วก็ถามเพื่อนๆมานะคะ ที่แบบแพทย์แผนไทย ก็จะไปซื้อที่ร้านร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ แต่ว่าหนิงได้สอบถามทางร้านเนี่ยทางร้านก็บอกว่าเป็นน้ำมันสังเคราะห์นะคะ แต่ก็คือกลิ่นคือไทยเลยนะทุกคนคือเอามาพอผสมตามสูตร โบราณโบราณแล้วอะ่ะก็คือเป็นกลิ่นแบบไทยเลยที่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นตำรับวังหลวงเนี่ย ก็คือกลิ่นไทยเลยกลิ่นหอมเลยนะคะ แต่ว่า เขาใช้ตัวที่เป็นน้ำมันสังเคราะห์เท่านั้นเองหนิงอะอยากหาวิธีการทำโดยที่ เป็นแบบ natural 100%นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หนิงก็หาใช้แอลกอฮอล์ดึงกลิ่นจากแอลกอฮอล์ที่เป็นเหล้าข้าว เพราะว่าการกลั่นมาเป็นเหล้าเนี่ย มันเป็นแบบ food grade อยู่แล้วกินได้ คือถ้ายกขึ้นดื่มก็คือกินได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้หมักกับ ดอกไม้ที่ปลูกแบบอินทรีย์นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาชมกันนะคะ อันนี้คือ ราชาวดีนะคะ เก็บได้เยอะหน่อย อันนี้ของที่บ้านแล้วก็บานพอดีนะคะ เดี๋ยวนี้จะไปเติมในเบสน้ำมันที่เป็นตัว นานาดอกไม้ของหนิงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะไปทำเป็น น้ำมันหอมนะคะ กลิ่นที่จะเอาไปขายที่ตลาดผีๆด้วยนะคะ ทุกคนอ่ะวันนี้ที่เด็ดเด็ดมาได้อีกนะคะนี่ หนึ่งกระบุงหนึ่งกระบุงนี่คือเด็ดหมดนี่ก็ได้หนึ่งโหลใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็คือพุดซ้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียงเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเรียงเอาไว้ในตะกร้านี้นะคะเดี๋ยวจะยกให้ดูทีนึง นะคะพุดซ้อน พุดซ้อนนะคะเป็น หอมแรงเป็นดอกไม้ที่หอมแรงนะคะที่เป็นดอกพุดและดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพุดเศรษฐีพุดอินโดพุดนั่นพุดนี่ ที่เป็นดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะหอมแรงหอมไกลแล้วนำเวลานำมาหมักเป็นน้ำมันหอมหรือว่าหมักเป็น น้ำปรุงเนี่ยกลิ่นออกดีมากกลิ่นพุดเนี่ยออกดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าเด็ดมาได้อย่างนี้เนี่ยไม่เอานะคะไม่เอา เดี๋ยวหญิงแยกไว้ก่อน เด็ดมาแบบนี้นี่ก็ไม่เอามันจะเริ่มแบบช้ำแล้วพอช้ำแล้วมันจะเป็นแบบพอเขาเริ่มแก่เขาก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ นี่วันนี้ได้แก้วพวงดวงใจมาด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่อันนี้คือแก้วพวงดวงใจนะคะเขาจะออกเป็นพวงเลยแต่เนี่ยหนิงอะไปตัดมาเฉพาะที่กลีบบานๆเท่านั้นนะคะ ไปตัดมาเฉพาะกลีบบานๆมาเลย อุ้ยมีดอกหนึ่งหนิงไม่ทราบชื่อ ดอกเล็กๆอันนี้คือแก้วพวงดวงใจนะจ๊ะ วันนี้ได้ อัญชันมาเยอะเลย อัญชันใครคิดว่าไม่มีกลิ่นมีกลิ่นนะจ๊ะ แต่ว่าบางมากบางบางเลย <laughs> บางๆแต่ข้อดีของเขาคือให้สีสวยมากทุกคนให้สีแบบออกน้ำเงิน น้ำเงินฟ้าคลามๆสวยมากวันนี้ได้อัญชันมาเยอะอัญชันเนี่ยนะคะทุกคนจริงๆคลิปวันนี้ ได้หลายคลิปเลยนะแต่หนิงขออนุญาตอันนี้รวมก่อนนะคะอัญชันเนี่ย ดีมากๆในเรื่องของการบำรุงสายตา นะคะแค่คุณชงน้ำร้อนใช่ไหมแล้วก็เอาอัญชันสัก 4-5 ดอกใส่ลงไปแค่นั้นเลยค่ะ นี่วันนี้หนิงได้ดอกกุหลาบมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นบีชอปเลยที่หนิงเอาต้นพันธุ์เนี่ยให้พี่ข้างบ้านไปแล้วเขาปลูกได้งามกว่าหนิง นี่ เราก็ทำการ barter กันนะคะแลกสินค้ากันนะคะ แลกสินค้ากันที่บ้านอ๋อ แล้ววันนี้ก็ได้นี่ เจ้าเดิมของเราชมนาทชมนาทยังพอมีอยู่จริงๆอ่ะ ออกดอกดีๆเลยนะคะคือช่วงหน้าร้อน ช่วงที่เขาออกดอกดีๆคือช่วงหน้าร้อนชมนาทจะเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นเหมือนข้าวใหม่เขามีอีกชื่อหนึ่งว่าน้องข้าวใหม่นะคะ น้องข้าวใหม่หอมข้าวใหม่กลิ่นแบบกลิ่นสดชื่นมากลองเข้าไปในกลุ่มของแบบดอกไม้หอมช่วงนี้ชมนาทเยอะแต่ตอนนี้จะเริ่มโรยแล้วนะคะจะเริ่มโรยแล้ว ชมนาทเยอะ เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะได้มาเท่าไหร่ มันมีอยู่ดอกหนึ่งที่นี่ดอกเล็กนิดเดียว หนิงไม่รู้จักชื่อเป็นต้นเล็กๆคล้ายๆสมุนไพรนะคะแต่ว่าให้ดอกหอมให้ดอกหอม หอมแบบหอมหวานน่ะ หอมหวานน่ะโอ้ยถ้าได้ดอกนี้เข้าไปนะ จะต้องหอมแบบ หุยหอมอ่ะหอมหอมดีเลยนี่แบบว่าแค่ดอกเดียวนะคะทุกคนแต่ก็คือได้มาหนิงได้มาหลายดอกคือได้มาประมาณเกือบกำมือ เนี่ยทุกคนใครรู้จักดอกนี้นะคะบอกหนิงด้วย มัน หอมมากหุยหอม หอมเลยหอมแรงพอๆกับชมนาทเลยแต่ว่าไม่รู้จักชื่อหนิงไม่รู้จักชื่อ วันนี้หนิงไปเจอแก้วโบราณมาด้วยให้เพื่อนๆดู อันนี้ไม่ใช่อันนี้ดอกเดิม แก้วโบราณทุกคน หาก่อน อันนี้ไม่ใช่อันนี้ฝ้าย <laughs> ไปเก็บฝ้ายมาอีกนะคะเพราะว่าฝ้ายเขาบานอยู่เรื่อยๆอันนี้คือดอกฝ้ายเอาไว้ทำเสื้อผ้าได้นะคะ หาวิธีก่อนแล้วต้องจำนวนเยอะด้วย ดอกแก้วมันโรยหมดแล้วอ่ะให้เพื่อนๆดู แก้วที่เราเห็นกันนะคะมันมีแก้วพวงดวงใจและอันเนี้ยแก้วโบราณเลยนะคะ แก้วโบราณเนี่ย คือดอกอ่ะหอมเหมือนแก้วพวงดวงใจนั่นแหละแต่ว่าเขาออกมาแบบไม่เป็นพวงออกมาเป็นแบบเป็นดอกเดียวๆแบบนี้ วันนี้ได้แก้วโบราณมา เดี๋ยวดูนะกลิ่นจะคล้ายๆกัน กลิ่นก็จะคล้ายๆกันแต่หนิงว่าแก้วโบราณอ่ะ มีกลิ่นที่ ออกชัดกว่าแก้วพวงดวงใจด้วยแหละ แต่อะเท่าที่หนิงได้ดมแก้วโบราณแก้วพวงดวงใจแล้วก็แก้วแคระแล้วเนี่ยนะคะหนิงว่าที่หวานที่สุดหอมที่สุดอะแก้วแคระ ทุกคนหามาซื้อปลูกเลยหนิงปลูกมาตั้งแต่ปีแรกทนมาก เพื่อนๆทนมากลองหามาซื้อปลูกนะคะแก้วแคระถ้าหาอะไรไม่แล้วแก้วแคระต้นละ100 กว่าบาท169 บาทหนิงเคยเห็น ทนถึกแก้วเป็นไม้หอมที่ ทนมากนะคะ ทนมากเลี้ยงแบบว่า เลี้ยงแบบ ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากก็โอเคก็ใช้ได้ วันนี้ได้ดอกไม้ จริงๆได้ดอกไม้ มาเยอะอยู่ เพียงพอในการใช้สำหรับการหมัก1ครั้ง1โหลของหนิงนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู วันนี้ ที่นั่งมึนอยู่นะคะ นี่เลย วันนี้มีชมนาทมีกุหลาบนะคะ พุดซ้อนแก้วพวงดวงใจแก้วโบราณนะคะแล้วก็ อัญชันเดี๋ยวจะไปหมักนะคะเป็นเบสน้ำมันที่หนิงจะใช้เป็นน้ำมันหอมนะคะก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ และถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ การ DIY งานจากธรรมชาตินะคะ กลิ่นไทยๆนะคะ จากดอกไม้ ใบไม้เปลือกไม้หรือผลไม้ที่สามารถที่จะนำมาทำเป็นน้ำหอมได้ หรือว่านำไปทำเป็นอย่างอื่นได้โดยการ DIY จากธรรมชาติ ตามร่องรอยของกลิ่นไทยนะคะ รวมไปถึงประเพณีไทยนะคะ ถ้าหนิงได้มีโอกาสไปที่ไหนนะคะ สถานที่โบราณโบราณนะคะ ก็จะนำมาเสนอกันตามร่องรอยกลิ่นไทยนะคะ กับช่องกลิ่นไทยของหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ